ทีมงานพวกเรานะครับมารับใช้พ่อแม่พี่น้องครับนะครับ สวัสดีครับเจ๊จ๋าตรงไหนครับที่บ้านนะครับยินดีเลยครับ ครับต้องขอไปพี่น้องเลยนะครับที่กำลังสัญจรด้วยนะครับพี่น้องที่เคารพครับนะครับทีมงานสสวันอยู่บำรุงนะครับกำลังพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อนะครับ กำจัดน้ำยาฆ่าเอ่อโรคร้ายให้กับต่างๆนะครับให้กับพี่น้องชาวหมู่บ้านเอสเคในขณะนี้ครับ ด้วยอดีตรองนายกรัฐมนตรีนะครับท่านเฉลิมอยู่บำรุงนะครับพี่น้องครับตอนนี้มีความห่วงใยพ่อแม่พี่น้องชาวหมู่บ้านเอสเคนะครับ นะครับทีมจัดทีมเฉพาะกิจนะครับนำน้ำยาเคมีเข้ามาพ่นฆ่าเชื้อนะครับไวรัสโควิดนะครับน้ำยาฆ่าเชื้อเป็นตัวนี้เป็นน้ำยาที่มีอานุภาพทำลายล้างได้เป็นอย่างดีนะครับโดยการแนะนำของนะครับกระทรวงสาธารณสุขนะครับให้พวกเราได้นำน้ำยานำมาใช้ นะครับฆ่าเชื้อให้กับพ่อแม่พี่น้องตามหน้าบ้านตาม